หลายคนคงยังจำภาพเหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคตะวันออกของไทยในช่วงที่ผ่านมาได้นะครับแม้ว่าขณะนี้น้ำจะลดลงสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ว่าหลายคนในพื้นที่ก็ยังมีความกังวลครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่น้ำท่วมหนัก ในวันนี้นะครับงานฟื้นฟูก็กำลังดำเนินอยู่ พวกเขาจึงได้สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นบทเรียนสำหรับการเตรียมรับมือในวันข้างหน้า ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงานครับ
วันนี้หมู่บ้านโชคนิมิตรและหมู่บ้านพัฒนาวิลเลจ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ที่น้ำท่วมหนักจากผลกระทบของพายุนารีในเดือนที่ผ่านมา ได้ลดลงจนสู่ภาวะปกติ ที่นี่คือชุมชนแรงงานย้ายถิ่น มาอาศัยและทำงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง เครือสหพัฒน์ และแหลมฉบัง ความหนาแน่นของชุมชนและสภาพพื้นที่ทำให้เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมขังอยู่หลายวันกว่าจะไหลลงทะเล เมื่อขาดระบบการจัดการที่ดีพอ ทำให้การรับมือกับเหตุการณ์น้ำท่วมไม่สามารถทำได้ทันท่วงที
เพื่อนบ้านก็จะโทร ครับจะโทรแจ้งโทรแจ้งสถานการณ์ว่าเออตอนนี้น้ำมันท่วมขนาดไหนแล้วนะครับแล้วก็ทาง ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลพวกเราก็จะช่วยกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แอ่งแอ่งรับรับน้ำอยู่แล้วนะครับเนี่ยมีพวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้ขึ้นใหม่อ่ะ ซึ่งใช้พื้นที่เยอะ ครับถมขึ้นสูง ทำให้บ้านหมู่บ้านเก่าๆที่ที่ที่สร้างมานานเนี่ย เป็นเป็นที่ต่ำไปเลย
ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ชุมชนแห่งนี้เคยประสบปัญหาน้ำท่วมหนักมาแล้ว สาม ครั้ง โดยสภาพพื้นที่ที่เป็นแอ่งรับน้ำจุดสุดท้ายของเทศบาลตำบลเจ้าพระยาสุรศักดิ์ ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเล และมีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นมากมาย เช่นโรงงาน ลานตู้คอนเทนเนอร์ บ้านจัดสรรใหม่ๆ ทำให้ขวางทางน้ำและเบียดพื้นที่รับน้ำ ขณะที่ยังไม่มีการสร้างระบบระบายน้ำรองรับ
ในเมื่อรอบหมู่บ้านเราเนี่ยเขาสูงกว่าเราหมดแล้ว อยากให้คลองหลังหมู่บ้านเนี่ย เป็นนโยบายของเทศบาลที่เขาเคยหาเสียงมาเนี่ย ก็อยากให้เขา ดำเนินการครับลอกคลองแล้วก็ขยายคลองให้มันกว้าง เพื่อระบายน้ำให้ไปไวที่สุด นะครับ เพราะหมู่บ้านเราเนี่ยก็ ถ้าน้ำไปไวเท่าไหร่ความเสียหายก็จะน้อยลง ยิ่งถ้าน้ำไปช้าก็มันก็จะสูงขึ้นความเสียหายก็จะเยอะขึ้น
เมื่อเหตุการณ์ผ่านพ้น ภายในชุมชนเกิดเสียงสะท้อนถึงการเยียวยาแก้ไขปัญหา และยังต้องการระบบการระบายน้ำที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ รวมถึงข้อมูลที่จะเตรียมการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติในครั้งต่อไปโดยที่ไม่เกิดความสูญเสีย
ก็ไม่ได้เนาะ
นักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงาน รายงาน